Hello, ladies and gentlemen, the boy, the girl, the กระเทย Welcome to ASEAN and come to รำวง Selamat datang, Kumusta, 你好 မင်္ဂလာပါ Xin chào เลยมัวยื้อยาว សួស្តី មរៀមជុំគ្នា
อะไรอะไร
เอารำวงย้อนยุคสู่อาเซียนคณะรวมดาว ก็ต้องพูดแบบสากลสิ
เหรอ
แมน
เอ้าว่าไป
สบายดีพี่น้องพ่อแม่ข้าทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายมาฟังกันกับทั้งนี้
ทักทายในประเทศเรา
ประเทศไทยเนี่ยนะ
ประเทศไทยเนี่ย
ก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เดี๋ยว
อะไร
เอาธรรมชาติไม่ต้องแก๊กเสียงหล่อ
โอ้ยหน้าตาหล่อมันจะพูดอย่างอื่นไม่ได้นะ
ยังหล่อไม่เสร็จนะพี่อ่ะ
จริงเหรอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมันอดหล่อไม่ได้เว้ย
เอานะอดหล่อสักวันไม่เป็นไร
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต่อจากนี้ไปท่านได้พบกับความสนุกสนานในรูปแบบของรำวงย้อนยุคคณะรวมดาวพบกับศิลปินระดับแผ่นเสียง4ท่านด้วยกัน
ใครบ้างอ่ะ
รถกการชานกระชุ
โอ้สี่คนเลย
โอ้ยแมนแล้วเป็นรำวงสนุกสนานทันยุคทันเหตุการณ์ทันสมัยเต้นได้ทั้งวัยเด็กและวัยดึกหนกหนานหนกหนาน มาสนุกกับบทเพลงแรกกรองยาวร่วมบุญ
จังหวะกลองยาวใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ้ากลองยาวนี้ก็ต้องมีโหดิ
มีโหแน่นอน
มีโห
ใช่
เอ้าพี่โยห้อง
พี่ยงโห
พี่โยงโห
บูบู อะไร
โหนี่มันเห่า
เอ้าลืมตัวโห นี่เด็ด
อะไรอีกแล้ว
เอาเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ทุยโหเถอะเวลาจะหมดแล้วนักร้องหาวแล้วเนี่ย
โหเลยนะ อ่ะโห คราวนี้เอาจริงกันนะ
น่าจะเอาจริงตั้งนานแล้ว
โห
แม่เสียงดีแสดงว่ากินเพชรดีกรี
อาหารฝรั่งเหรอ
<laughs> อาหารแมว
อ่ะโหเลยนะ
อ่ะโหเลยพี่โย่ง
เอาโห
นี่เสียงอะไรอีกอ่ะ
เสียงคล้อง
เหรอ
เอาไหม
เอา